เมื่อดูให้ละเอียดออกไป มันก็จะเห็นได้ง่ายๆตามลำดับขึ้นมา ว่ามนุษย์ธรรมดามนุษย์ธรรมดานั่นน่ะ มันต้องดิ้นรนต้องต่อสู้กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันต้องทำมาหากิน แล้วมันก็ทำมาหากิน ด้วยความโง่ ด้วยกิเลสด้วยอำนาจของกิเลส แข่งขันกันด้วยอำนาจของกิเลสทะเลาะวิวาทแย่งชิงกันด้วยอำนาจของกิเลสในหมู่คน คนโง่เหล่านี้ คนธรรมดาเหล่านี้มันจึงร้อนรนกระวนกระวาย เพราะไอ้ความโง่ แผดเผา ความโง่ทำให้โลภความโง่ทำให้โกรธความโง่ทำให้หลง สามอย่างนี้ก็แผดเผาชีวิตนี้ก็แผดเผา ชีวิตนี้ถูกแผดเผา ร้อนระอุอยู่เสมอ ถ้า รู้จักทำจิตให้ถูกต้อง ก็จะเกิดอันนี้เกิดธรรมะ ผลของการทำจิตให้ถูกต้องเนี่ย ก็เรียกว่า ผลของ จิตตภาวนา มีอาการที่เรียกว่าวิเวกวิเวกสงบสงัดเยือกเย็น มันก็ให้ผลเป็นวิเวก เป็นที่พักผ่อน ของวิญญาณ อันดิ้นรน ประโยคนี้ควรจะจำไว้ว่าไอ้จิตภาวนานี่มันเป็นที่พักผ่อน ที่หยุดพักของจิตวิญญาณอันดิ้นรน เมื่อเราทำจิตภาวนามันจะเกิดการพักผ่อน ของชีวิต อันเร่าร้อนและดิ้นรน มองไม่เห็นก็ไม่เห็นอาตมาก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร พูดเป็นหัวข้อไว้สำหรับไปสังเกตเอาเองจนให้มองเห็นด้วยตนเองว่า ชีวิตนี้ไม่มีไม่มีการพักผ่อนตามธรรมดาของเอกมนุษย์ธรรมดาไม่มีการพักผ่อน มันมีกิเลสตัณหากระตุ้นอยู่เรื่อยไป แต่ถ้ามันมี จิตตภาวนาคือมีจิตชนิดที่เป็นสมาธิเป็นปัญญา แล้ว สิ่งแวดล้อมต่างๆในโลก กระตุ้นไม่ได้กระตุ้นมันไม่ได้มาหลอกมันไม่ได้มาชักจูงมันไม่ได้ จิตนี้มันก็ได้รับการพักผ่อน ก่อนนี้เรามันโง่มันแล้วแต่อะไรเข้ามาแวดล้อมดึงไปเป็นความโลภความโกรธความหลงในใจเผากันไปตลอดวันตลอดคืนตลอดชาติ ไม่มีการพักผ่อน พอ รู้จักทำจิตภาวนา รู้จักทำจิต ให้เป็นจิตชนิดที่อะไรกระตุ้นไม่ได้กูไม่โง่กับมึง ก็มันไม่มีอะไรที่จะมา กระตุ้นจิตให้ดิ้นรนเร่าร้อนมันก็ลงเป็นความพักผ่อน เลยเป็นที่พักผ่อนของดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณที่มีความสว่างไสวด้วยจิตตภาวนา นี่เรียกว่าอานิสงส์ ประจักษ์ แก่ใจทันตาเห็นมองเห็นได้ อย่างสันทิฏฐิโก สำหรับผู้ที่มีจิตตภาวนา โดยแท้จริงและถูกต้อง ผู้ใดมีจิตตภาวนาแท้จริงและถูกต้อง เขาจะพบชีวิตอันพักผ่อน ที่ไม่ใช่พักผ่อนเฉยๆพักผ่อนที่เป็นประโยชน์ หมายความเขาคงทำไร่ทำนาทำสวนค้าขายกรรมกร อะไรไปตามเดิมนั่นแหละแต่จิตร้อนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต่อไปนี้จิตมันร้อนไม่ได้แล้ว มันเป็นชาวนาที่ใจเย็นชาวสวนที่ใจเย็น คนค้าขายใจเย็นกรรมกรที่ใจเย็นเป็นข้าราชการแม้แต่เป็นคนขอทาน ให้มันนั่งขอทานอยู่ จิตใจของมันก็เย็นเป็นอย่างนี้ ถ้ามาอย่างนั้นมันก็จะทำไปด้วยความเร่าร้อนของกิเลส เป็นชาวนาที่เร่าร้อนเป็นชาวสวนที่เร่าร้อนคนค้าขายที่เร่าร้อนข้าราชการที่เร่าร้อนกรรมกรที่เร่าร้อน แม้แต่คนขอทานที่เร่าร้อน พออันนี้เข้ามาไม่ไม่มีความเร่าร้อน ไม่ว่าเขาจะต้องทำการงานชนิดไหน พูดให้มันหมดก็ว่า ตั้งแต่คนขอทาน ถึงพระจักรพรรดิดีกว่ามั้ง นับตั้งแต่คนขอทานสูงขึ้นมาตามลำดับตามลำดับถึงพระจักรพรรดิ ถ้าไม่มีจิตตภาวนา มันจะมีความเร่าร้อนทุรนทุราย กระเสือกกระสนไปตามหน้าของกิเลส แต่ถ้ามีธรรมะ ที่เป็นผลของจิตตภาวนาเขาก็จะเย็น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  เป็นสุขพอใจ อยู่ในการทำหน้าที่การงาน ชีวิตเป็นของเย็นการงานเป็นของเย็นอะไรก็เป็นของเย็น นี่เรียกว่า พักผ่อน ทางวิญญาณ ตั้งแต่คนขอทาน ไปถึงมหาจักรพรรดิ เลื่อนอีกหน่อยก็ได้ไปถึงจอมเทวดาในสวรรค์ พวกเทวดาในสวรรค์ถ้าไม่มีสมาธิไม่มี คุณธรรมเหล่านี้มันก็ร้อนมันก็สัตว์นรกเหมือนกัน เพราะว่าเทวดามันก็มีกิเลสตัณหา ยังไม่หมด นี่การรู้จักทำจิต ให้ ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ที่เรียกว่าเรื่องสมถวิปัสสนาเนี่ยมันได้ผลเป็นอย่างนี้ เป็นที่พักผ่อนของวิญญาณอันกระเสือกกระสน คำว่าพักผ่อนนี่มีปัญหานะ คำว่าพักผ่อน มันมีปัญหาภาษาคนภาษาธรรม คนเดี๋ยวนี้เขาพักผ่อนที่โรงเหล้า พักผ่อนไปดูหนัง พักผ่อนไปโรงโสเภณี ไปพักผ่อน มันมันพักผ่อนอะไรกัน มันยิ่งไปสูงไม่มากขึ้น ไม่ใช่พักผ่อน แต่เขาก็เรียกอย่างโง่เขลาว่าพักผ่อน ต่อให้ไปเล่นกีฬาไปเล่นแบดมินตันไปเล่นกอล์ฟแล้วว่าพักผ่อนนะมันโง่ พักผ่อนอะไรมันต้องใช้ความคิดมากขึ้นต้องไปออกกำลังกายมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องรู้ไว้ว่าไม่เราจะไปนอนเสียนะไปนอนจะพักผ่อน แต่ถ้าจิตไม่มีสมาธิแล้วมันมันก็ไม่พักผ่อนแม้จะไปนอนอยู่มันก็วุ่นวายอยู่ในจิตนั่นแหละมันไม่พักผ่อน ให้ไปนอนอยู่ ก็การพักผ่อนมันต้องหยุดกันทั้งกายและทั้งจิต จึงจะเรียกว่าเป็นการพักผ่อน ไม่มีการพักผ่อนอย่างใดนอกจากว่าจิตมันหยุดด้วย จิตมันพลอยหยุดด้วย จะเรียกอีกทางหนึ่งก็เรียกว่า เป็นความเย็นเป็นความเย็น แต่ไม่ใช่คำว่าพักผ่อนแต่ใช่คำว่าเป็นความเย็นในทางจิต ในทางวิญญาณ เป็นชีวิตเย็น ตามความหมายของคำว่านิพพานคือเย็นเย็นเย็น ชีวิตทั่วไปไม่ไม่ไม่เย็นเพราะมันอยู่ด้วยกิเลส พอทำสมาธิทำจิตภาวนาได้กิเลส ไม่มากวน ว่างจากกิเลสนั่นคือเย็นเป็นนิพพาน ถ้าเราทำสมาธิภาวนาหรือจิตตภาวนาถูกวิธีแล้วชีวิตนี้ จะเป็นของเย็น เป็นเครื่องทำความเย็นให้แก่จิต เหมือนเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องทำความเย็นให้เป็นน้ำแข็งเป็นอะไรเย็นเยือกไปทั้งห้องทั้งห้องเย็น หรือใน อาคารที่มีเครื่องทำความเย็นควบคุมอากาศให้มันเย็น แต่มันก็เย็นไม่ได้ถ้าคนที่นั่งอยู่ในนั้นมันมันระอุอยู่ด้วยกิเลสมันเย็นไม่ได้ มันจะรู้จักทำจิตใจหยุดจากความร้อนคือกิเลสแล้วมันจึงจะเย็น นั่นเราจึงอุปมาอุปมาว่า สมาธิภาวนานี่เป็นเครื่องทำความเย็น ให้แก่ชีวิตให้แก่จิต เป็นคู่กันกับเครื่องทำความเย็นทางร่างกายทางวัตถุ ที่เขานิยมกันมากในโลกสมัยนี้ นึกถึงตู้เย็นห้องเย็นเครื่องทำความเย็น ในปัจจุบันนี้ว่ามัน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 ให้เย็นอย่างไร เราก็มีความหมายว่าเย็นแต่ว่าเย็นทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณ แล้วก็สบาย กว่าเย็นทาง วัตถุ ความเย็นทางกายมันอย่างหนึ่งความเย็นทางจิตมันอีกอย่างหนึ่ง เพราะความร้อนมันก็มีสองอย่างความร้อนทางกายมันอย่างหนึ่งความร้อนทางใจมันอีกอย่างหนึ่ง เลยมาแบ่งกัน ความรู้ตามธรรมดาสติปัญญาของมนุษย์ธรรมดาก็ ระงับความร้อนทางกายมีความเย็นทางกาย แต่ถ้าเรามีจิตตภาวนาเราก็ระงับความร้อนทางจิต แล้วก็ได้รับความเย็นในทางจิตนี่เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ชอบ มันก็ไม่ต้องพูดกัน ถ้าต้องการแล้วมันก็ มีทางจะพูด กันหรือให้ ถึงกับทำได้ทำให้มีขึ้นมาได้ อ้าวทีนี้จะพูดกันถึงในแง่ ที่มัน เป็นเรื่องธรรมดาสามัญในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปด้วย ว่าถ้าเรามี ความเจริญทางจิตมีจิตตภาวนา เราก็ ยังต้องการสมาธิจิตอยู่นั่นแหละ จะนั่งจะนั่งทำงานที่ออฟฟิศที่โต๊ะ ก็ต้องการจิตที่เย็นเป็นสมาธิทำงานได้ดี ไม่จะทำงานทางกาย จะทำขนมขายไปกันเลย อยู่หน้าเตาไฟนี่ ก็ต้องมีจิตที่สงบเย็นมีจิตที่สงบเย็น มันจึงจะไม่ร้อนเพราะไฟนั่น มันจะทำงานสนุก อยู่หน้าเตาไฟก็ได้ หรือเราจะทำงานทุกอย่างทุกประการที่ทำกันอยู่ในโลก ล้วนแต่ต้องการจิตที่ ปกติเป็นสมาธิทั้งนั้น เราจะขับรถเนี่ยลองคิดดูเราจะขับรถนะ ด้วยจิตเป็นสมาธิกับด้วยจิตที่ไม่เป็นสมาธิมันต่างกันอย่างไร นั่นมันอันตราย มากน้อยกว่ากันอย่างไรถ้าขับรถ ด้วยจิตที่เป็นสมาธิกับด้วยจิตที่ไม่เป็นสมาธิ ที่มันเอาไปคว่ำกันทั้งคันไปชนกันทั้งคัน ก็ด้วยจิตที่มันไม่ปกติ ไม่เข้มแข็งไม่มั่นคง ไม่ว่องไว ในหน้าที่ของจิต ไม่จะอยู่อย่างคนธรรมดานี่ มันก็ต้อง มีสิ่งที่เรียกว่าสมาธิตามธรรมชาตินั่นแหละเข้ามาช่วย แล้วจะทำอะไรได้ดีที่สุด ถ้างานนั่นเป็นงานประณีตงานฝีมืองานวิจิตรโดยฝีมือแล้ว ต้องมีสมาธิมากมันจึงจะทำได้ดี เพียงความชำนาญอย่างเดียวมันก็ได้แต่ไม่พอถ้ามีสมาธิได้ด้วยแล้วก็จะยิ่งยิ่งดี จะเย็บปักถักร้อยหรือจะทำอะไรก็ตาม แม้จะจะจะบ้วนน้ำลาย ให้ลงกระโถน มาคิดว่า ไปลองดูดิทุกคนเนี่ยไปลองดู บ้วนน้ำลายให้ลงกระโถนโดยเรียบร้อย ลองทำดู ถ้าจิตมันไม่เป็นสมาธิด้วยมันทำไม่ได้ นั่นแหละ มัน มันบอกอยู่ในตัวว่า ถ้าเรามีจิตเป็นสมาธิเราก็บ้วนน้ำลายลงกระโถนได้ ถ้าไม่มีสมาธิมันก็ทำไม่ได้ นั่นการฝึกนะฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิเนี่ยฝึกได้โดยการหัดบ้วนน้ำลายลงร่องลงกระโถน กระโถนอยู่ในที่ไกลพอสมควรหรืออยู่ในร่องกระดานที่ไกลพอสมควรบ้วนน้ำลายลงร่องทุกที นั่นคือการฝึกสมาธิ ที่ที่แท้จริงที่สุดเลยแต่คนโง่มันไม่รู้จัก แล้วมันก็ด่าอาตมาว่าสอนว่าบ้าบอ ถ้าว่ามัน ตั้งใจแรงไปไม่ลงกระโถน ตั้งใจน้อยไปก็ไม่ลงกระโถน หรือทำอะไรไม่พร้อม มันก็ไม่ไปลงที่กระโถนหรือไม่ไปลงที่ร่องกระดาน ข้อนี้ฝึกมาจนเคยชินแล้ว การบ้วนน้ำลายให้ไปลงในช่องเล็กๆที่กำหนดไว้ห่างออกไปสักวาหนึ่งเท่านั้นนะไปลองดูดิ คนโง่ๆเหล่านี้ทำไม่ได้ ถ้ามันออกแรงมากไปมันก็ผิดออกแรงน้อยไปมันก็ไม่ถึงมันก็ ไม่สำเร็จล่ะ นั้นถ้าใครสามารถ บ้วนน้ำลายลงช่องเล็กๆห่างสักวาหนึ่งได้ อันนั้นเป็นสมาธิชั้นเตรียมแล้วเป็นสมาธิชั้นเตรียมแล้วไปลองดูเป็นสมาธิชั้นเตรียมแล้ว อาตมายังฝึกอยู่ทุกวันเลย ฝึกประสาทฝึกระบบประสาทอยู่ทุกวันที่จะบ้วนน้ำลายไปลงช่องเล็กๆที่มีอยู่ ตรงหน้าห่างกันประมาณเกือบวาเนี่ย ถ้ายังบ้วนลงตรงกลางช่องดีก็พอใจวันนี้ระบบประสาทยังดีอยู่ ระบบประสาทยังดีอยู่ ความเป็นสมาธิยังหาได้ง่ายอยู่ แต่คนโง่มันไม่รู้อ่ะ มันหาว่าเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์ไปแนะใครเข้ามันก็หาไม่มีประโยชน์แล้วมันจะด่าด้วยมันจะตะเพิดด้วย แต่วันนี้ไม่กลัวเอามาพูดให้ฟัง ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องทางร่างกายเรื่องทางร่างกายทางวัตถุ มากถึงขนาดนี้ ที่ร่างกายของเราจะทำอะไรให้ได้ดี แน่นอนแม่นยำ ถ้าแม่ครัว จะสับผักสับเนื้อ ด้วยจิตที่เป็นสมาธินะ มันจะสับได้ดีเช่นหนาเท่ากันทุกแว่น เรียบร้อยสม่ำเสมอ ไอ้แม่ครัวจิตฟุ้งซ่านของสับเปะเปะปาปานานาบางบางยุ่งยุ่งยากยากเพราะมันไม่มีจิตเป็นสมาธิเลยนี่ นี่ยกตัวอย่างมาให้ฟังต่ำที่สุดแล้วว่า ไอ้เรื่องของจิตตภาวนานะมันจำเป็นสำหรับทุกคน ที่มีชีวิตอยู่ในโลก ไม่ว่าเขาจะประกอบการงานอะไร ในหน้าที่ของอะไร มันเป็นสิ่งที่ว่าต้องมี พอสมควรแก่กรณี สมาธิเป็นสิ่งที่ต้องมีพอสมควรแก่กรณี ไม่ว่าเราจะเป็นคนชนิดไหนจะทำอะไร เราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสมาธิ ตามสมควรแก่กรณี มิฉะนั้นเราจะ ไม่ทำอะไรได้ ด้วย ความถูกต้องหรือปกติที่เรียกมีสติสัมปริดีไม่ ไม่จิตใจไม่เลื่อนลอยจิตใจไม่ อ่อนแอไม่ ฟุ้งซ่าน เราต้องมีจิตใจที่ปกติ ไม่ฟุ้งซ่านเกินไปไม่อ่อนแอละห้อยละเหี่ยเกินไป แล้วก็ มีกำลังแห่งจิตใจพอแล้วก็มีความฉลาดว่องไว พอ ในการที่ยับยั้ง ไม่ทำอะไรลงไปให้ผิด แล้วก็เกิด เป็นทุกข์ เล็กๆน้อยๆขึ้นมากระทั่งทุกข์อันใหญ่หลวง เราไม่รู้ว่า เราได้รับประโยชน์จากสมาธิอยู่ตลอดเวลา จะยุกจะลุกขึ้นจะนั่งลงจะเดินไปจะไปทำอะไร มันมี จิต ที่เป็นสมาธิ ตามธรรมชาติตามธรรมชาติวางระวังตามธรรมชาตินะที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เกินธรรมชาตินะ ช่วยอยู่ตลอดเวลา เราจึงลุกขึ้นได้นั่งลงได้จะเดินไปได้ ไม่หกล้มไม่สะดุด ไม่เดินชนต้นไม้แล้ว อย่างไม่เดินชนต้นไม้นะด้วยอะไรรู้ไหม ด้วยความที่จิตมันปกติมีความเป็นปกติตามธรรมชาติช่วยอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราจะได้พัฒนามันให้ยิ่งขึ้นไปมันก็ได้ผลมากกว่านั้นนะ เราจะทำงานหรือจะจะเล่นกีฬาหรือจะทำทุกอย่างที่ว่าที่ว่ามันต้องทำอยู่เป็นประจำนี่ ขอให้ทำด้วยจิตเป็นสมาธิเถิด มันจะได้ผลดี แม้จะรับประทานอาหาร แม้จะอาบน้ำ แม้จะถ่ายจาระถ่ายปัสสาวะ ขอให้ทำด้วยจิตที่มีความเป็นสมาธิ ถูกต้องและพอสมควร พอดีพอสมควร มิฉะนั้นจะทำไม่ได้ดี จะมีความผิดพลาด ในชีวิตนี้ก็จะ จะยุ่ง จะยุ่งเหยิง ถ้ามันมีความถูกต้องพอดี มันจะเรียบร้อยไปหมด ทุกอิริยาบถเดินยืนนั่งนอน ดังนั้นจึงกล่าวว่า มันขาดไม่ได้ ในความเป็นสมาธิตามธรรมชาตินี่ขาดไม่ได้ ต้องมี ตามที่ธรรมชาติต้องการ และต้องมีได้มากกว่าที่ธรรมชาติกำหนดให้ เพื่อเราจะทำอะไรได้ดีกว่ายังไง การที่เราจะพูดจาให้ดีกว่าอีกคนหนึ่งเพราะเรามีสมาธิมากกว่า มีปัญญามากกว่า หรือการที่เราจะเล่นแข่งขันฝีไม้ลายมืออะไรกันนั้นดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเราก็ต้องมีสมาธิและปัญญาดีกว่า เราจะเป็นนักรบจะใช้ดาบจะใช้ปืนจะใช้อะไรก็ตาม ได้ผลดีกว่าเมื่อเผชิญหน้าศัตรูเพราะเรามีสมาธิดีกว่านี่เรียกว่าตามธรรมชาติมันก็ต้องมี แล้วมันจะรวดเร็วกว่า ความคิดนึก ที่รวดเร็วกว่าที่จะหลบหลีกอันตราย เกิดอันตรายอะไรขึ้นมามันจะนึกได้เร็วกว่าและหลีกอันตรายได้ดีกว่า ชีวิตจึงรอดมาได้ ทั้งคนทั้งสัตว์ เพราะสมาธิตามธรรมชาตินั้น แล้วเรายังทำให้ดีกว่านั้นขึ้นไปอีกเพราะสมาธิที่เราฝึกขึ้นมา ด้วยภาวนา ถ้ามีตามธรรมชาติก็เรียกว่าตามธรรมชาติ ถ้ามีเพราะเราฝึกขึ้นมาเรียกว่าภาวิตาภา ภาวิตาคือทำให้เจริญแล้วเนี่ยมันก็มีผลมากกว่าที่มันมีตามธรรมชาติ นั้นขอให้ฝึก ในสิ่งที่มีตามธรรมชาตินะ ให้มันดีกว่า เพื่อว่าเราจะสามารถทำอะไรได้ดีกว่า คนทั่วไปที่เขาไม่มีการฝึกจิตใจเสียเลย สรุปความว่า ไอ้สมาธินี่ เป็นสิ่งที่ทุกๆชีวิตจะต้องมี ไม่มีก็ตาย นี่ถ้ามีมันก็ไม่ตายแล้วมันก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป